วันนี้เราเติมมาให้เรื่อยๆลูกค้าครับ ต้องการให้ลูกค้าทุกท่านได้ของดีราคาถูกที่สุดคลิปนี้เราจะนำเสนอรถที่หายากที่สุดครับ Toyota Revo Minor Change แล้วเป็นตัวใหม่ออกมาล่าสุดแล้วครับพี่ครับ และผมบอกเลยว่าในท้องตลาดมีไม่น่าเกิน สาม คัน รถที่เราจะมานำเสนอขายลูกค้าในวันนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับพี่แคปปกติตอนนี้นะในท้องตลาดส่วนใหญ่จะเป็นเกียร์ธรรมดานั้น แต่ใครตามหาเกียร์ออโต้ตอนนี้ที่เต็นท์วรชัยคาร์มี Z Edition แล้ววันนี้ Z Edition เกียร์ออโต้สภาพสวยๆ เหมือนรถใหม่ป้ายแดง ผมจะมาให้ของขวัญปีใหม่ลูกค้าอะไรมาชมครับ นี่ครับผมเตรียมไว้แล้วนะครับปากกาเมจิกด้ามนี้ ผมจะเขียนให้สวยที่สุดเพื่อให้ลูกค้าอ่านให้ชัดเจนที่สุด ตอนนี้ผมจะลดราคาให้เหลือ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทลูกค้าครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทครับ ผมตัดสินใจให้ของขวัญปีใหม่ลูกค้าณตอนนี้ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ผมขายราคา ผมต้องบอกเลยว่าที่บอกมีน้อยในท้องตลาดเนี่ย ผมเนี่ยถูกสุดและดูสภาพครับพี่ครับ ใส่แม็ก อาร์ เอ็กซ์ ไฟว์ มา แม็กสีดำขอบโครเมียม ตัดด้วยลุงเข้ากับตัวรถมากๆกระจังหน้าเขาเป็นตัวใหม่แล้ว ตัวรถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ ลูกค้าครับ ผิวของรถเนี่ยยังเป็นเหมือนผิวของรถใหม่ป้ายแดงอยู่เลย สภาพใหม่เอี่ยมจริงๆ ภายในดูความใหม่ โอ้โห ความสวยงาม ผมบอกเลยนะว่าคันนี้เนี่ยยืนหนึ่งเรื่องความสวย ตอนนี้ราคานี้ใครได้ไปครับพี่ครับฉลองปีใหม่ด้วยการซื้อรถยนต์หนึ่งคัน พูดได้คำเดียวว่าใหม่เอี่ยม ใครอยากได้รถสวยรถใหม่ๆ หายากๆแบบนี้ ใครตามหาแคปเกียร์ออโต้คันนี้พี่ซื้อได้เลยราคาถูกที่สุดในท้องตลาดแล้วฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียว ป้ายแดงต้องใช้เงิน สองแสน ใช้เงิน สามแสน วันนี้มาวรชัยเอาสภาพเดียวกับป้ายแดงไป แต่ไม่ต้องใช้เงินดาวน์และผ่อนถูกกว่าเยอะ วันนี้ผ่อนแค่หมื่นเดียวครับ ใครสนใจนะ โทรมาครับ ศูนย์ แปด หก สี่ หก ตัวแล้วก็เจ็ด เบอร์โทรศัพท์ผมยินดีรับลูกค้า รับสายลูกค้าทุกท่าน ขอบคุณมากครับ